อิงลิชเมสซี่ แม็กดาวแมน วันเดอร์คิดวัย สิบห้า ปีแห่งอาร์เซนอล สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสแล้ววันนี้อยู่กับผมต้น วี อาร์ ครับ ผมอยากให้ทุกท่านจำชื่อของเจ้าหนูรายนี้ไว้ให้ดีนะครับ นั่นก็คือแม็กดาวแมนครับ เจ้าหนูวันเดอร์คิดวัยเพียงแค่ สิบห้า ปีจากอาร์เซนอล ซึ่งกำลังกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงและถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ในเกมปรีซีซั่นของอาร์เซนอลฤดูกาลใหม่นี้ครับ โดยในเกมปรีซีซั่นระหว่างอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลที่มาอุ่นเครื่องกันที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ นักเตะชุดใหญ่ครับ นักเตะดังหลายๆคนเนี่ยก็ตบเท้ากันลงสนามเกือบครบเลยนะครับ แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยนะครับมันดันไปโฟกัสครับที่นักเตะ no name คนหนึ่งนะครับที่มีค่าเรตติ้งเนี่ยดีที่สุดในทีมเลยนะครับ มันจึงทำให้ผมนะครับได้เข้าไปดูว่านักเตะคนนี้คือใครครับ และนั่นก็คือแม็กดาวแมนครับ เจ้าหนูวัยเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นครับ ซึ่งสื่อของอังกฤษเนี่ยถูกยกให้เทียบกับเลโอเนลเมสซี่เลยนะครับ มันจึงทำให้วันนี้ขุดกระแสเราพลาดไม่ได้ครับที่จะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าหนูรายนี้กันครับ แม็กดาวแมนนะครับถูกจับตามองอย่างหนักครับหลังจากที่ได้รับโอกาสลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชุดใหญ่ครับทั้งในเกมกับ เอซีมิลานและนิวคาสเซิลที่สิงคโปร์ ซึ่งถูกแฟนบอลทั่วโลกครับต่างพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันว่าลีลาของเขานั้นคล้ายกับเลโอเนลเมสซี่เลยทีเดียวครับสำหรับสถิติในทีมชุด ยู สิบแปด ของอาร์เซนอลนั้นนะครับ แม็กดาวแมนก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ยิงไปแล้วถึง ยี่สิบ ประตูพร้อมกับ สิบ แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ ยี่สิบห้า นัดเท่านั้นครับ และได้รับคำชื่นชมที่ทำให้เจ้าหนูรายนี้เนี่ยยิ่งโด่งดังขึ้นไปอีกจากดีแคนไรซ์นะครับสตาร์ทีมชาติอังกฤษและเพื่อนร่วมทีมอาร์เซนอลครับ โดยดีแคนไรซ์เคยบอกไว้ว่าแม็กคือนักเตะอายุ สิบห้า ที่เก่งที่สุดในประเทศอังกฤษ และก็เตือนด้วยว่าเส้นทางของเขานั้นยังอีกยาวไกลครับต้องมีความหิวกระหายและทำงานอย่างหนักต่อเนื่อง เพราะไม่มีใครประสบความสำเร็จได้เพียงแค่วันสองวัน ส่วนทางด้านมิเกลอาร์เตต้าเฮดโค้ชของอาร์เซนอลเองก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าแม็กคือนักเตะพรสวรรค์ที่มีศักยภาพสูง และอาจกลายเป็นกำลังหลักของทีมในอนาคตอันใกล้นี้ ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่พร้อมสำหรับการลงสนามในพรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัวก็ตาม ในเกมสำคัญ เอฟ เอ คัพ ยู สิบแปด รอบตัดเชือกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แม็กเองก็โชว์ความสามารถเต็มที่ทั้งการพาบอลบุกทะลวงกองหลังคู่แข่งที่มีอายุมากกว่าเขาหลายปี จนทำให้ทีมได้ลูกโทษและเจ้าตัวก็สังหารเข้าไปอย่างเยือกเย็นครับ และนี่คือฟอร์มที่ทำให้หลายคนต้องยอมรับในความเก่งกาจของเขาครับ แม้จะเป็นนักเตะที่เพิ่งเริ่มต้นเส้นทางอาชีพในฐานะนักฟุตบอลเต็มตัวนะครับ แต่ถ้าหากว่าต่อไปไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนครับ เชื่อว่าการพัฒนาของเขานั้น น่าจะพาเขาขึ้นสู่มิดฟิลด์ชั้นยอดในอนาคตให้กับอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับแม็กดาวแมนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ครับฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับ เพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ เก้าสิบ นาที